เรื่องย่อซีรี่ย์เกาหลี ลิขิตรักแค้นฝังใจ เป็นเรื่องราวของโซอิน ซึ่งเป็นแพทย์ที่มีพรสวรรค์ที่มีทุกสิ่งทุกอย่างดีพร้อม ในขณะที่พี่ชายของเขา ซอนวู อิจฉาน้องชายที่เป็นที่สนใจของคนอื่นๆ ซอนวูกล่าวหาน้องชายของเขาว่าแย่งเอาทุกสิ่งที่ดีๆจากชีวิตเขาไปหมด ซอนวูกล่าวหาว่าน้องชายของเขาได้แย่งความรักจากพ่อแม่ของเขาไป และก็เป็นแพทย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง นอกจากนั้นซอนวูยังไม่พอใจที่ซูอินได้แย่งผู้หญิงที่เขารักไปด้วย เรื่องราวของสองพี่น้องจะลงเอยอย่างไร พี่น้องจะปรับความเข้าใจกันได้หรือไม่ ติดตามชมกันได้ในซีรี่ย์เกาหลี ลิขิตรักแค้นฝังใจ